สวัสดีครับ แนวทางหวยฮานอยของช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้ง ประจำวันที่ 17 กันยายน 2564 ครับ ก่อนอื่นก็ขอบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ มื้อวานนี่ก็เข้าบ่หลายครับ เข้ามาตัวเจาะน้อย VIP ครับ ก็เข้าน้อยอีกแล้วครับ หรือว่ามันมื้อนี้มันสิสลับกับมื้อวานนี่ครับ บ่แน่เด้อครับ มื้อนี้อาจสิเข้าหลายกว่ามื้อวานนี่ครับ นี่แหละครับ มื้อวานนี่ให้วิ่งรูด 5 6 ก็มาตัวเจาะครับ ให้ 51 มา 15 ครับ น้อยวี แต่ว่าน้อยเฉพาะกิจก็มา 16 อยู่ครับ เข้าตัวเจาะอยู่ครับ ผู้ใดมีเล่นก็พอได้อยู่ครับ ครับ มื้อนี้มาตามต่อครับ วันที่ 17 กันยายน 2564 ครับ ให้เด่น 3 ครับ มื้อนี้ เด่น 3 กับ 5 ครับ วิ่งรูด 3 5 นี่แหละครับ วิ่งรูด 3 5 ฟันตัวเดียวครับ ฟัน 3 ครับ ฟันตัวเดียว ฟัน 3 ครับ เด่นเบิ้ลครับ เด่นเบิ้ล 5 5 ครับ เด่นเบิ้ล 5 5 เด้อครับ ครับ บัดนี้มาเบิ่งแนวทาง 2 ตัวเจาะครับ แนวทาง 2 ตัวเจาะที่แอดให้มาก็มี 31 ครับ 32 35 37 38 52 56 58 หรือคันผู้ใดย้านพลาดก็ตั้งแต่ 31 จนฮอด ตั้งแต่ 30 จนฮอด 39 แล้วครับ รูดยาวเลย ครับ แนวทาง 3 ตัวครับ 853 638 537 235 725 ครับ ตัวระวังครับ ระวังหรือกันครับ 276 ครับ 3 ตัว 2 ตัวกับ 2767 ครับ มัก 27 แหละครับ แอดมัก 27 ครับ เน้น 27 เด้อครับ เฉพาะตัวกันครับ ครับ หวยก็มีเข้ามีหลุดครับ เบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณ ใช้เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆ หรือมีเลขมักอยู่ในใจก็จัดครับ ถ้าบ่มักก็ผ่านครับ ถ้ามักก็อย่าลืมเด้อครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน คลิปหน้าสิบ่ได้พลาดครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เฮงๆ ปังๆ สวัสดีครับ